รถเที่ยวรถงาอันเป๋นอธิการ เธอจึงเอาต้นไปต่อต้น เอาปลายไปต่อปลาย เก๊ามันฝากไว้อินทพาย ธัมมปัจจกามิ สังฆปัจจกามิ ธารยปัจจกามิ วินัยปัจจกามิ ปาฏิโมกขังปัจจกามิ โอม อะมิโตโน หมู่มีพุทธภูเก่าน้อย เขาแก้วและล้านหน้าหมอง เขาเป๋นตองสามสิ่ง ตั๋วผู้ยิ่งเขาคำ ตั๋วดำตั๋วน้ำ ไหว้เจ้าห้าเป็นว่าพญาวัตถุผาลาสวนดอกไม้ ครูบาเจ้าโสภาอภัยสารพัดอดีตสารและผืนไป อธิฐานบารมี คือขันธบรรทุกแข่งแข่งแข่งแรงแรงข้ามภูมิ ปีสามประเภท ทุกสิ่งทุกสิ่งทำให้ดีนางธรณีมหัศจรรย์เสริมสุวรรณพันธ์ อยู่ข้างหน้าน้ำนาปีนองกว้างต่อกว้างแตกตีกองนานนานนานนอก เป็นข้าวกับดอกไม้มาปูจาพระแก้วแก่นไทยสถานพระพุทธเอ๋ย จุ่งมาผายโพลอนุญาตโต้ษโทษผู้ข้าและดีแม่นางธรณีออกมาที่สวยสิ่งไปตามกาลเวลา หื้อหนีไปกับไฟ หื้อไหลไปกับน้ำ หื้อติดตามไปกับพระอาทิตย์ หื้อหมดฤทธิ์ไปกับพระจันทร์ หื้ออันตรธานไปกับพระอังคาร หื้อถูกประหารไปกับพระพุธ หื้อจุดไปกับพระพฤหัส ก๋ำจัดไปกับพระศุกร์ นิราศปราศจากทุกข์ไปกับพระเสาร์ หื้อเอาไปตุนตอก ณ ยอดเขายกกลางคอนตี้จรตี้จอด ตี้พระพุทธเจ้าข้าก็ได้ไว้ศาสนาหื้อได้กล้ากล้าแล้ว ไปกับพระราหูหื้อได้ปราศจากศัตรู ไปพันไปกับพระเกตุ สินะมัตตานัง อุสเม อิติปิโสภาเว อิติปิโสภาเว ปฏิแปดภาเว ปฏิเสวามิ พุทโธรักษา ธัมโมรักษา สังโฆรักษา สาธุ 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 ข้าขอปรารถนา ปัญญติ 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 นะเมตตาโมกรุณา พุทธานิ ทายินี ยัตเตโย สุตินัง วัตตะเมตนัง อะโห วัตตะเมตนัง อิมัง ปะระมัง สุขัง สาธุ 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 นะโมโลติสังสาสติวิหัง ปัจจตัง ยะติตัง สาธุ ต้นดอกเลลาพญาดอกไม้ ขอจากควันเงินจากใบนำคนไปจั๊นฟ้า เมืองนิพพานจิ่งเต๊อะ ข้าจิ่งตกแต่งพร้อมกับนำมา มีตึงวัตถุบุปผาราชาดอกไม้ดำเตียนมาเปรียบไว้เหนือขวัญ ขวัญแห่ง
อภิวาเทมิ สวากขาโต ภิกขุ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
อิโต ฐานะโต ยาวะ ปะรัมปะรา อิมัสมิงสุ จักกะวาเลสุ เทวะกายัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สาธะโว โน สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล
ทุกท่านทุกคน ในพิธีมหามงคลในวันนี้ จะได้เจริญพระพุทธมนต์ 7 ตำนาน 12 ตำนาน ล้านนาไทย สืบที่สานฮอยบารมีครูบาเจ้าศรีวิชัยเจ้าคุณแห่ง
สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ปุญโญ โลกัสสะ ปะปุปปะกิเลสะ เจตัง สันโต กายะสังเกเน โย จะ โก จะ สัพพะกะตัง ธัมมัง วิธิตัง กะโรติ สังฆะวะ sirasā namāmi. Buddhānubuddhaṃ sammāsīladiṭṭhiṃ tantejasā te jaya
ขอเชิญตัวแทนนักเรียนประเคนต่อนะครับ
เตรียมน้ำกรวดแล้วก็ตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์องค์เจ้าครับ
คือมันขนานกันระหว่างฝั่งของวัดกับของโจร ก็เลยเรียกพระที่สึกขาลาเพศออกไปว่าขนาน แต่ทีนี้มันยาวไป ขี้เกียจเรียก ก็เลยเรียกว่าหนาน
Vaḍḍhanti āyu วัณโณ สุขัง พลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภา
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
เว นะ
คนที่เคยร่วมงานการทั้งหลาย ขอจงได้รับกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลบุญนี้เทอญ สัพเพสัตตาสุขิตา วิระหิงสาวิระกาสีวิระทัสสาวิระอิทิโยพุทธัสสะภวามะพุทธัสสะสวะโขสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิเทงเทงเทงพาพาพาหาหาหาลือลือรวยรวยรวยนะนามีมามหาลาภาอิทิพุทธัสสะสุวรรณังวารัตตังวามะนีวาทนังวาทีฆังวาอัตถังวาปะสังวาเอหิเยหิอาคัจฉยะ